โอ้ โอ้สวัสดีสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ เอ๊ะมันมืดว่ะ สวัสดีครับ test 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 เปิดใบยังวะ สวัสดีสวีดัสทุกคนนะครับ ต่อไม้นะสัญญาณเสียงมาไหม สวัสดีอ่ามีเริ่มคนเริ่มมาแล้ว ฮอนเลยวะ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เฮียหมูกำลังจะเดินทางนะครับโหมีเวลาอีกยี่สิบนาที อ่าต้องกินข้าวด้วย ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ Live ประมาณสัก สิบห้านาที ได้สิบห้านาทีขี้เกียจทำคลิป ขี้เกียจ ทำคลิปแล้วมันต้องมา อัพโหลดอีก Live สดเลยจบง่ายๆ ตอนนี้มันโอ้ ห้าโมงสี่นาทีแล้ว เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางฮะ เออเราต้องเดินทางไป นี่ไปถ่ายลิเกวันนี้นะครับไปถ่ายลิเก สวัสดีทุกท่านเข้ามานะบ้านบ้านฟ้าสิบเก้าบ้านแดงหนึ่ง อ่ะบ้านแดงเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ที่ โรงแรมบางกอกมายสเตย์รังสิตนะครับ แล้วก็เพิ่งตื่นตื่นตื่นบ่ายสองกว่าแล้วก็ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วแต่ตรงนี้จะร้อน แล้วก็ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับเตรียมที่จะเดินทางไป อ่าวันนี้บางปะอินอยุธยานะครับอ่าวัน ยกเลิกเชื่อมต่อไมโครโฟนภายนอกแล้วนี่ไงมันดับเว้ยมันเป็นไรวะ สัญญาณมันดับเว้ย โอ้ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมสัญญาณไมค์มันดับวะเนี่ยมันเป็นอะไรวะ แป๊บนึงนะ ไมค์หายครับท่านผู้ชมไมค์หายโคตรเซ็งเลย ต้องต้องซื้อเสียตังค์ซื้อใหม่แล้ว เอาแบบไมค์ไหมเอามาในตัวแล้วกัน ไมค์นี้มัน มันไม่ชาร์จหรอก แบตหมดครับไม่ชาร์จ ไมค์ตัวนี้หายไปตัวหนึ่งเมื่อเมื่อเมื่อวานก่อนไปถ่ายที่ สระบุรีเรียบร้อยเลย ต้องซื้อใหม่อีกแล้ว อย่างน้อยก็สี่พันอ่ะ เสียตังค์อีกแล้ว ซื้อใหม่ใหม่โอ้เซ็งเป็ด หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว สวัสดีคุณโชคดีมีสุขนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่โรงแรมบางกอกมายสเตย์นะครับก็ เมื่อคืนก็มา หลังจากถ่ายเมื่อวานถ่ายเมื่อวานนี้เมื่อวานก่อน ถ่ายลิเกจบปุ๊บจาก พระพุทธบาทอ่า จากพระพุทธทางนี้แสงจะดีกว่า ถ่ายลิเกจากพระพุทธบาทเสร็จปุ๊บ ก็เดินทางมา มาที่นี่เพราะมาอัพมาอัพเน็ต นะเพราะว่า เน็ตโรงแรมบางกอกมายสเตย์แรงมากทำให้เราไม่ต้องอดหลับอดนอนมาก มาอัปเดต อะไรทุกอย่างที่เนี่ยอัปโหลดแล้วก็พักที่โรงแรมมายสเตย์ก็ต้องขอบคุณพี่ตาโรงแรม บางกอกมายสเตย์ที่ ดูแล support เรื่องที่พักนะฮะอาหาร ขอแชร์แป๊บนึงนะฮะ โอเคบางกอกมายสเตย์ ก็ท่านผู้ชมก็น่าจะจำได้นะบางกอกมายสเตย์ที่เอาน้องอาสามนอมาลำแล้วก็ลำดงวิ่งรอบเวที รอบหน้า เดี๋ยวเขาจะมีอีกอีกรอบหนึ่งนะตอน ครบรอบหนึ่งปีนะครับ ครบครบรอบหนึ่งปีของบางกอกมายสเตย์จะมีเขาเขาเขาจ้างลิเกแล้วนะเออ กำลังจะแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเดินออกพาไปชมบรรยากาศข้างนอกดีกว่า ตรงนี้มัน ร้อน Live สด
เฮียหมูรับมะละกอไหมคะกล่องละยี่สิบ
คืออะไรนะ
กล่องมะละกอกล่องละยี่สิบรับไหมคะ
ครับผม เดี๋ยว Liveสดกันอ่ะวางไว้ก่อนนะครับ Fc ก่อน อุ้ยแล้ว ขึ้นเอาแชร์ละ อ่ามาเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศ โอ้ไม่ใช้ไม่ได้เลยผมต้องเสียเงินซื้อไมค์อีกแล้วว่ะ โดนอีกสี่พัน ก็เบอร์ห้าพันเลยเอาไหนก็ซื้อก็จัดจัดแบบ เกรดเอไปเลยเนี่ยไม่เรียบร้อยแล้ว ใช้ไม่ได้อ่ะ อ่ากินข้าวเดี๋ยวไปดูดิว่ามีอะไรข้าวอะไรกินนะฮะสั่งข้าวไปแล้วครัวครัว นี่ครัวนะครับ นี่ก็ทำอาหารรอแล้ว นี่มีอาหารรอแล้วนะต้องขอบคุณนะ โรงแรมบางกอกมายสเตย์รังสิตนะครับที่เอ่อเป็นผู้ที่ดูแล support เรื่องที่พักอาหารให้เฮียหมูนะครับนี่สองจานของตะโยจาน นี่ครับ เสียงอาจจะไม่ไม่แบบไม่ได้ชัดกริบนะ อาจจะมีเสียงรบกวนข้างนอกด้วยเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์นะไมค์หายอ่ะ นี่ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับของโรงแรมบางกอกมายสเตย์ซึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับก็ไม่มีใครอยู่โรงแรมแล้วครับเขาไปเที่ยวกันหมดแล้ว คนที่มาพักโรงแรมเขาก็จะ ตื่นมาทานอาหารเช้ากันตรงนี้นะครับ นี่นะอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีทริป ของแม่โจ้นะน่าจะจบเพิ่งจบทริปไป อ่าโรงอ่าเขาเรียกว่ามหาลัยแม่โจ้นะ มาเยอะมากครับเต็มเลยครับนั่งเต็มเลยหลังจากนั้นก็จะมีอีกอันหนึ่งคือ ของคนจีนนะกลุ่มคนจีนนะครับ อันนี้คือโรงแรม อ่าห้องอาหารโรงแรมนะครับ แล้วก็มีข้างนอกด้วยโซนข้างนอกด้วยนะฮะโอ้ข้างนอกกำลังทำความสะอาดกันอยู่นะ นี่โซนข้างนอกนั่งชิล
เดี๋ยวออกไปนี่ก็โซนอันตรายนะคะ
ครับ
อันนี้ของแอบ
อ่า นี่นะอ่าต่อไปเดี๋ยวคุยไปด้วยเอาพูดคุยท่านผู้ชมพูดคุยทักทายกันด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมสวนสวนน้ำตกก่อน ห้องโรงแรมที่นี่เต็มตลอดเลยนะฮอตมากนี่ไงอันนี้ก็จะเป็นที่ที่ ผู้ที่เขาพักมานั่งชิลนั่งใช้เน็ต นั่ง relax ตรงนี้ได้นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะอันนี้ใช้เครื่องสำรองไลฟ์นะเครื่องหลักโอนไฟล์อยู่นะท่านผู้ชม ไฟล์เต็มไปหมดเลยคลิปเต็มไปหมดเลย แทบจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยครับเพราะไปถ่ายทีสี่ห้าพันรูป สามพันรูปเต็มหมดครับนี่ตรงนี้ผมชอบตรงนี้ครับ จุดที่ว่าเขาชอบมาถ่ายรูปกันนะ สวยไหมอ่า ใครอยากมาพักก็มาพักได้นะโรงแรมบางกอกมายสเตย์นะ อ่าเดี๋ยวเราพาไปชมสวน สวนหย่อมนะ อ่ามามาดูสวนหย่อมกันเป็นไงล่ะ สวยเลยสิคนที่เคยมาก็จะรู้นะตรงนี้สวยมาก ผมเห็นนักท่องเที่ยวมาชอบมาถ่ายกันนะ มันเป็นที่เครื่องจริงนะ อ่าการ Liveสดอะ เนี่ยดูว่า นี่ผมว่ามันยังกระตุกนะในการแพนอะ เพราะอันนี้ผม ไลฟ์แบบความคมชัดนะ มันกระตุกวะ ถ้าใช้ เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่นิ่งกิ๊บเลย อ่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดสวนน้ำนะครับเขาจะเปิดตอนเย็นๆตอนเช้านะ อ่านี่นะ สวัสดีคุณศรีนวล อ่า สวัสดีพูดคุยทักทายกันนะครับก่อนที่ผมจะไป ไปถ่ายลิเกแล้วครับ เอาเริ่มมีปลาเลยเว้ย มีปลาลูกปลาโอ้ลูกปลาไม่มีปลาตัวใหญ่มีแต่ลูกปลา นี่ เดี๋ยวผมเห็นปลาตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไม่มีใครปล่อยเอาปลามาปล่อยผมซื้อปลามาปล่อยได้ปะปลาเฮียหมูเลี้ยงเองได้ปะ เขาบอกมันจะตายเลย เนี่ยเพราะเขาไม่ได้เปิดอ่าไอตัวนี้บ่อยไงนู่นนู่นปีน โอ้ เขาไม่ได้เปิดไอ้อะไรวะอากาศตลอดไงเนี่ย ปลาเลี้ยงตรงนี้มัน มันต้องมีเปิดฟองอากาศตลอดแต่เขาจะเปิดตอนที่มันเปิดน้ำตกไง นี่หมูปลามาเลี้ยงก็ตายดิ ถ้าจะถ้าจะทนก็ต้องปลาช่อนเงี้ย <laughs> อ่านี่พามาชมบรรยากาศนะครับของโรงแรมบางกอกมายสเตย์รังสิตนะครับอาจจะ ภาพอาจจะ สั่นหน่อยนะกระตุกว่ะ มันโทรศัพท์ตัวนี้มันเป็น มันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวท็อปนะ นี่ที่พัก ใครจะมาจัดไอ้นี่ก็ได้นะ ปาร์ตี้วันเกิดริมสระนะครับ นี่มาได้เลยครับ เดี๋ยวหมูจะ ทำทริปท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวจะเอานางแบบมาถ่ายแบบที่นี่ นะเดี๋ยวเฮียหมูจะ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 ถ่ายแบบนางแบบที่นี่นะครับ เดี๋ยวเฮียหมูกำลังประสานงาน เอาเอาวันว่างก่อนนะ วันว่างก่อน วันว่างคือน่าจะช่วง อ่าน่าจะช่วง วันสิ้นเดือนนี้ช่วงที่ไม่มีลิเกเนี่ยเดี๋ยวผมจะจ้าง นางแบบมาถ่ายแบบ เพราะว่าผมจะทำทริปท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะติดต่อใคร คือผมจะทำ ทำช่องลาวไทยวาไรตี้นะฮะเพราะผมจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสาวๆไทยสาวๆลาว มันเป็นงานถนัดของผมเลยฮะ <laughs> นี่งานก่อนถ่ายแบบนะโอ้โหผมถ่ายบ่อยมากนางแบบนี่นางแบบมายืนตรงนี้นะแล้วก็ถ่าย เดี๋ยวผมกำลังติดต่ออยู่นะว่าจะอ่า ให้นางแบบคนไหนมาเป็นนางแบบนะฮะหานางแบบอยู่ สงสัยต้องเป็นบิกินี่เหรอถ้าเป็นสระน้ำนี้ โปรโมทโรงแรมเป็น โปรโมทโรงแรมเป็นบิกินี่นะเย้ ถ่ายทั้งวัน เนี่ยถ่ายช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้แสงดีแล้วมันก็แดดก็ไม่จัดด้วยเพราะว่ามันมีตึกโรงแรมบังนะ เดี๋ยวประสานงานนางแบบก่อนจะเอานางแบบใครมาดี ทำคอนเทนต์ที่นี่แหละและอีกหน่อยผมก็ติดต่อสาวลาว มาถ่ายคอนเทนต์ที่โรงแรมนี้ อ่า ผมทำผมทำคอนเทนต์ช่องลาวไทยวาไรตี้นะ อ่าอีกอีกช่องหนึ่งนะเป็นช่องเสริมจากอ่าการทำลิเกนะครับเอามามาดูตรงนี้อีกที่หนึ่ง นี่อันนี้ก็เขาเรียกว่า the glass อ่า the glass house เขาเรียก glass house นะ the glass house อยู่นู่นพัทยา ไอ้ glass house ก็จะเป็นห้องกระจกนะที่สำหรับมานั่งคุยงานนั่งจิบกาแฟ นั่ง ชิลๆนะครับนี่ โอ้บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยครับ นะ นั่งตรงนี้แล้วก็ดูสระน้ำไปด้วยตอนเย็นๆจะมีคนเล่นสระเล่นเล่นน้ำนะ อ่าเนี่ยมันจะหมดเวลาแล้วต้องไปกินข้าวแล้วเนี่ยโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนแล้วไปนั่งพูดคุยกันนะ นะครับ หมดเวลาครับต้องเดินทางครับ อ่าไป ที่ก่อน กินข้าวแล้วเดินทางนะ อ่าไปไปนั่งกินข้าว แล้วก็ เดินทางไปถ่ายลิเกกัน เดี๋ยวบอก มาแล้ว กินก่อนนะ เอากินข้าวแล้วนั่งดูผมกินข้าวแล้วกันแล้วพูดคุยกันนะ เฮ้ยผมไม่ชอบเลยเสียง คือถ้าผมใช้ไมค์มันก็จะไม่ต้องพูดดังไง นี่ เอาน้ำกูไม่มีกัน นะหาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ หา น้ำก่อน มาแล้วมาแล้วนี่กินข้าว กินก่อนนะเพราะว่าของเก็บแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปที่วัดอะไรไม่รู้ จำไม่ได้หรอกวัดอะไรวะ วัดวัดอะไรเปรมเปรมเนี่ยเปรมประชากรปะ เออ ที่ อยุธยา แถวเนี้ยไม่ไกลมาก ไปถ่ายลิเก วันนี้จะไปเร็วเป็นวันที่ไปเร็ว แล้ว ก็จะ Liveสด ให้ชม Liveสดหน้างานให้ชม ถ้าเราไปช้า เดี๋ยวข้าวแป๊บนึง ถ้าเราไปช้า มันจะเป็นช่วงที่เขา sound check เราจะไลฟ์ไม่ได้เพราะว่ามันมีเพลงลิขสิทธิ์ เยอะมาก มีจน จนต้องลบคลิปทิ้งอ่ะ ได้ยินเสียงพัดลมไหม โอ้โหมันแรงว่ะ แรงเกินว่ะ แรงเกิน เปิดเครื่องนี้ดีละ ดูนะครับ เครื่องแรงมากเลย ฮะ อืม เพราะว่าถ้าเปิดเครื่องนู้นโคตรแรงเลย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เออเครื่องนี้ดีละ อืม อุ้ยมันใกล้มันมันช็อต เขย่า
นี่ไปแล้วกาแฟอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไปสั่ง เขาต้องไปสั่งเปิดเลย อืม สวัสดีโอ้โหไม่มีใครทักทายเลยจะทักทายเฉพาะตอนดูลิเกใช่ไหมเนี่ย ว้า ช่วยทักทายกันหน่อย เสียงไม่น่าไปค่อยดังว่ะ โอ้ยได้นอนแล้ววันนี้ วันนี้นอนกี่ทุ่มวะ นอนตอน หกโมงเช้า
เอาเอาแฟนออกไหม
ตื่นนี่กินกาแฟได้แล้ว
กินไม่หมดนะ
ตื่นหกโมงเช้า เฮ้ยนอนหกโมงเช้าตื่นบ่ายสองได้นอนอยู่
เช้าเช้าแข่งกินนะ
มี ตอนเนี้ย เป็นจุดที่เราต้องตัดสินใจแล้ววันนี้ต้องตัดสินใจแล้วท่านผู้ชมว่า พูดด้วยกินด้วยเหนื่อยว่ะ ขออภัยนะผมกินไปด้วยพูดไปด้วยเวลาผมน้อยมากเลยตอนนี้เพราะผมต้องรีบไปหน้างาน ถ้าผมไปช้าผมจะ Liveสดไม่ได้เพราะเพลงจะมาเป็นตับแล้ว บางทีสิบห้าเพลงเงี้ยสิบเพลงมันลบไม่ไหวครับ แล้วมันโดนลิขสิทธิ์บ่อยๆหนักๆหนักๆช่องก็ช้ำช้ำมันเหมือน เป็นบ่อยๆโดนปิดการมองเห็น สวัสดีคุณฟ้าใสนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างตัดสินใจว่า มันเลดไลน์แล้วว่า ว่าเราจะไปนครปฐมหรือ ตีไปพิจิตรพิษณุโลกเลย นี่มันต้องเลือก แต่อย่างน้อยอ่ะ ก็มีเขาโพสต์แล้วว่ามีทีม Liveสดอ่า ตามมาละลงทุนจ้างทีม Liveสดไป เราก็ดีใจที่ Fc จะได้ดู Fc จะได้ดูลิเกแบบ ชัดๆเสียงดีๆนะ แล้วก็ถ้าบอกไปก็ดีใจด้วยที่ผม ไม่ต้องไป control เครื่องไลฟ์ผมถ่ายวิดีโอถ่ายปุ๊บก็โหลด มีช่วงคลิปสั้น ช่วง คลิปไฮลงไฮไลท์ผมก็ลงได้เลย ถ้าผมไลฟ์ผมทำอะไรไม่ได้เพราะต้องมาอยู่ที่ไลฟ์แล้วจะเดินก็ไม่ได้ด้วยนะ ต้องเช็คเสียงต้อง โอ้โฟกัสอยู่กับการไลฟ์ แต่ก็ดีที่ มีทีมไลฟ์เนี่ยดีมาก Fc ได้ดูเต็มที่ ต้องดูว่าคืนนี้ หลังจากจบ มันมีสองแบบ ถ้าเราไปพิจิตรเราต้องไปคืนนี้เลยไม่ใช่ไปกลับมานอนนี่แหละมาลงคลิป ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะผู้ชม คือเราถ่ายคืนนี้ใช่ไหมเราต้องลงคลิปกันยันเช้าเนี่ยเจ็ดแปดโมงเช้า นั่นแหละเราถึงจะจบ ภารกิจของของคืนนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราไป ไปไปไปนครปฐมแล้วเราถ่ายคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมันก็วันที่คืนวันที่เช้าวันที่ยี่สิบสองเรายังไม่ได้นอนเลย เราต้องเดินทางไปพิจิตร มันต้องเลือกถ้าไปพิจิตรจะต้องไม่ไปนครปฐม ตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกเราจะไปทางไหน มันโดดไม่ไปนครปฐมแล้วไปพิจิตรยาก เพราะว่าแต่ที่มันจะแต่ที่มันจะจากกรุงเทพใช่ไหมจากจาก จากอยุธยาไปพิจิตรนี่มันเส้นทางเดียวกันนะ หรือมาที่รังสิตเนี่ยไปมันเส้นทางไม่ไกลกันมากแต่ถ้าตีลงไปนู่นเลยคอนโถมันไปลงไปตามนู่นแล้ว กลายเป็นเพิ่มระยะทาง มีคนดูอยู่เท่าไหร่เนี่ย ทำงานกันอยู่เหรอ อ่า Fc ตอนนี้โอ้โหก็ดู บ้านแดงมีสิบบ้านฟ้ามียี่สิบเอ็ด ใครอยากให้ไปไปพิจิตรกดหนึ่งใครอยากให้อยู่นครปฐมกดสองนี่ sound check
ต้องเช็คหน้างานต้องไปทำเช็คหน้างาน
นะ อ่ะต้องไป sound check นั่งงานอีกรอบหนึ่ง นี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะเอาแค่ว่าอยากให้ไปไหนค่าใช้จ่ายนี่บอกอยู่แล้ว จะนั่งรถทัวร์ไป <laughs> วอหลวงพ่อเพชร นั่งรถทัวร์ไหม
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
อืมจ้ะ เออว่าลืมเก็บอ่ะมีรถทัวร์ด้วย
นั่งรถทัวร์ไปเลยหลวงพ่อเพชรแต่ได้ที่เดียวนะที่โลกไม่ไม่ได้ เฮ้ย
งานบ้านไม่รู้เรื่องที่ไหนหรอ
งานบ้านไม่รู้อยู่ตรงไหนโซนไหนครับ หลวงพ่อเพชรวัดใหญ่ยังไงก็มีรถ
ตอนไปมีตอนเลิกไม่รู้มี
ตอนเลิกนี่ หารถกลับไม่ได้นะที่หมูอะต้องอยู่ยันสว่าง ไปหมอลำ ไลฟ์ตอนนี้คนดูมีน้อย คนส่วนร่วมน้อย มันเป็นช่วงเขาทำงานช่วง แต่ผม มาไลฟ์บรรยากาศโรงแรมเพราะว่า เรามาพักที่นี่เลยมาให้ดูบรรยากาศโรงแรม เดี๋ยว อีก ห้านาทีเราจะเดินทางแล้ว เราไปเจอกันที่หน้างานลิเก ถึงปุ๊บจะรีบไลฟ์สด เพราะว่า ถ้าไม่รีบไลฟ์นะก็ถ้าถ้าเช็ค sound check ก็เรียบร้อยเลยเสียง มา ตอนนี้ไลฟ์ไปยี่สิบสองนาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ ขอบคุณ เอส อาร์ ซี โอ แล้วก็ ผู้บริหารโรงแรมบางกอกมายสเตย์ ดูแล support ที่พักเราอาหารเรานะครับ ให้เป็น center ในการมาอยู่ที่เวลาจะไปถ่ายลิเก ถ้าไปคอนโดผมก็ไกลอยู่ในเมืองนะครับนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้าชม เดี๋ยวเจอกันหน้างานวัด เปรมประชากร นะครับบ๊ายบาย